หมอชื่อนิภาพรกิติคุณากร ชื่อเดิมชื่อว่าหมอบิวนะคะมาถูไปถูมาสำหรับฟันน้ำนมนะคะ จะถูแบบนี้ได้ ไม่จำเป็นจะต้องแปรงปากเพราะเด็กเขาขยับข้อมือไม่ได้นะคะ แปรง
One, two, three, four, five. Add toothpaste a little bit. โอ้โห
ฟันเราก็จะขาว
กลุ่มของพี่เทวา
In the teeth is พันใส่นิ้วกลางนะคะพันใส่นิ้วกลางสองสามรอบ
อ่าพันใส่นิ้วตรงกลาง
ใช่นิ้วกลางเรานะคะ แล้วเราจะใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวควบคุม
อ๋อเราจะเปลี่ยนไปทุกๆซี่ที่มีช่องว่างระหว่างฟันนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะขยับขยับไปเรื่อยๆนะคะ จะแบบพันนิ้วกลางก่อนค่ะพันนิ้วกลางพันนิ้วกลางก่อนสักสองรอบนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วเราก็จับทีนี้เราก็มาใส่ใน
ว้าว Show me, show me. Teacher.
อ่ะเสร็จแล้วน้องพี่น้อง
น้องอีเวนต์ช่วย teacher ว้าว Who got a balloon?